กล้องถ่ายเพื่อนวันนี้เราอยู่กันที่ไหนพี่แฟม
สยาม
ครับ โอเคไป เอาจริงๆเลยนะคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมเนี่ยเป็นชนกลุ่มท้ายๆหรือเปล่าที่มาทำคอนเทนต์กับสถานที่แห่งนี้ที่เรายืนอยู่ข้างหน้านี้คือสยามสเคปเนาะซึ่งเราจะไปเก็บกันยังชั้นสิบก่อนนะเดี๋ยวชั้นสิบตอนนี้มันเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของสยามสเคปเนาะเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่เลยนะอันนี้ plan คร่าวๆเลยคือจะไปเก็บชั้นสิบก่อนเสร็จแล้วก็ค่อยๆเดินลงมาทีละชั้นทีละชั้นเพราะว่าคือมันน่าถ่ายทุกชั้นเลยเว้ยแล้วพอถ้าเกิดเราถ่ายทั้งตึกนี้เสร็จปุ๊บอะฟ้าจะมืดทันทีแต่ว่าภายใต้ความฟ้ามืดเนี่ยก็คือตามสะพานหรืออะไรเงี้ยมันจะมีไฟ เราจะถ่าย night street ก็ได้สบายๆเลย Skyscape แล้วก็ค่อยๆลงมาชั้นเก้า แปด ก็เนี่ย ถึงแล้ว สวัสดีครับพี่ท็อป ไหนตอนแรกนัดกันมาสิบกว่าชีวิตไงทำไมมันมันมีกันอยู่สามชีวิตกันวะ
มันกำลังตามมา คือเรื่องของเรื่องคือมันกำลังตามมา
ไม่เขาไม่ได้มีใจพี่เขามีเน็ต เมื่อกี้แสงมันเข้าหน้าพี่ยืนก่อนเดินเดินเดินขึ้นมาเดินขึ้นมาฉันบอกให้แกเดินขึ้นมา
เธอมาฟังเธอมาฟังผมอ่ะ
นี่แล้วหันหน้ามาหันหน้ามา เออนั่นแหละ พี่แฟมมาตามกระจกดีกว่า ขยับขยับตัวไปหน่อย ไม่ไม่ไม่ขยับตัวขยับตัวเออไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้นเลยพี่กูเนี่ย เดี๋ยวผมอยู่กลางผมอยู่กลาง ถ้าสองคนแบ่งคนละครึ่งเลยครับโครงการคนละครึ่งนิดนึงพี่แฟมเข้ามาใกล้หน่อย พี่ท็อปเข้ามาใกล้นิดนึง โอเค พี่แฟมออกไปหน่อยครับ ออกไปเลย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  หนึ่งสองสาม เดี๋ยวก่อนนะคือตอนนี้กูเริ่มแปลกใจแล้วว่าพวกมึงนัดกันคุมโทนหรือเปล่า สวัสดีครับท่านผู้เจริญนัดกันใส่เสื้อขาวอีกใช่ไหมเนี่ยนัดกันใส่เสื้อขาวใช่ไหมเนี่ยนั่นก็เสื้อขาวนี่ก็เสื้อขาวพวกมึงนัดกันใช่ไหม
พวกกูทำงาน
ทำกันทำไมวันอาทิตย์มึงอีกจะทำกันอีกเหรอ ไปผู้หญิงมาแล้วผู้ชายหมดประโยชน์ไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่า
ถอยไปกับพี่ไป นั่งแบบนั่งชันเข่าเลยค่ะ นั่งแบบหนึ่งสองสาม เอ้ยพี่แมนไม่สังเกตพี่ซื้อเลนส์ใหม่มาเหรอเนี่ยไอ้ที่พี่ถ่ายลงกลุ่มป่ะไอ้สิบเจ็ดห้าสิบป่ะ Tamron อ่ะเป็นไงมั่งประสบการณ์การใช้งาน
ยังไม่ชินมือเลยเอามาลองวันนี้ แต่ถือว่าชอบ ถ้าชินมือน่าจะถ่ายสนุก
ถ้าเอาตามธรรมชาติ Tamron ไงพี่อะอย่างผมผมก็ใช้ Tamron เหมือนกันตัวตัวนี้จะเป็นสิบแปด สองเจ็ดศูนย์แต่ว่า F ผมน่าจะแค่กว่าพี่ของพี่มัน F สองจุดแปด ใช่ป่ะล่ะ
ต้องตลอด
ผมไม่แน่ใจเป็นเหมือนกันเปล่าโฟกัสช้าแต่การสั่นแม่งดีชิบหายโฟกัสหนืดมาก
พี่ว่าถ้าเกิด ถ้าแสงมันพออะโฟกัสมันก็โอเคอยู่นะ
หนึ่งอ่ะหนึ่งอ่ะไอหนึ่งเออได้ได้ได้เลยได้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 หนึ่งสองสามพี่ว่าอย่างเงี้ยสวยเว้ยเออแบบเนี้ยสวยเลยพร้อมนะหนึ่งสองสามพี่แมนรูปเนี้ยน้องพลอยเกิดเลยพี่
กูชอบ มันเป็นงานศิลปะ
โอ้โห
คนอื่นเขาหน้าชัดหลังเบลอร์
ใช่ใช่
นี่หน้าเบลอหลังชัด
นั้น ว่าอย่างกับพระเอกหนึ่งสองสามไม่ธรรมดาเนี่ยสิบเจ็ดห้าสิบเนี่ยโอเคหนึ่งสองสามมีการมางองแงกูด้วยสัตว์ทำไมไม่มีใครชวนไปค่ายมึงไม่อ่านไลน์กลุ่มเองพี่ไอสัตว์
ไปรู้สึกว่ามันไลน์มันไม่ได้เด้ง
เพจชมรมเขาก็บอกเฟซชมรมก็บอกเขาบอกทุกแพลตฟอร์มประธานโทษนะมึงไปอยู่ไหนมา
เห็นแล้วไม่ตอบ คนเราอะแก่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
เออ
พี่พี่บอกกูผิดกูกูผิดอะไรเนี่ย
พี่น้ำจะถ่ายถ่ายจอพี่เอ็ม พี่เอ็มจะถ่ายจอเอง เองจะถ่ายจอพี่ น้ำมันจะวนกันเลย
อืมวัฏจักรวนลูป
ใช่
พี่เปิดรูปเมื่อกี้นี้ดิ
แล้วดูแล้วดู
คือต่อแถวอะแล้วที่กูเห็นเมื่อกี้เนี้ยมันไม่ได้เหมือนต่อแถวถ่ายรูปเหมือนต่อแถวกินตีน้อยอารมณ์เหมือนแบบเมื่อไหร่จะถึงคิวกูวะอะไรเงี้ยพลอยพลอยพลอยนี่ถ้ากูไม่รักมึงนี่กูไม่ใช้มึงวิ่งนะเนี่ยร้านร้านสองสาม
คือตอนเนี้ย
เอิง แท็กให้หมด มันต้องแท็กสองรอบเว้ย
ตอนมานี่ว่าไม่มีเกมสักที
อะไรของมึงเนี่ย หนึ่งสองสาม เออยืนอย่างนั้นแหละแป๊บนึง ใส่แว่นแล้วเหมือนคนเกาหลีเลยว่ะไม่ได้ไม่ได้เหมือนพระเอกเกาหลีนะเหมือนหนังโป๊เกาหลีอ่ะ พี่น้ำเดี๋ยวยืนตรงนี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง อย่างนั้นแหละมาสักทีไปอยู่ตรงไหนมาเนี่ย ไอ้ Square One ใช่ไหม อ๋อ อยากได้แบบมินิมอลป่ะมินิมอลไปยืนตรงนี้ แต่ยืนตรงนี้ก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้ เฮ้ย ขึ้นไม่ถึง กูว่าแล้ว ไม่ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เดี๋ยวพี่เล่นตรงนี้เอาก็ได้ หนึ่งสองสาม ลองบังไฟแสงนั้นนะทำ เอิง ไม่ต้องถึงขั้นพิงทำท่าเหมือนจะพิงแต่ไม่ได้พิงเข้าใจปะ ยิ้มมองกล้องพี่หน่อยหนึ่งสองสาม สวยนี่ดี
ได้ได้กูว่าได้เดี๋ยวเรา
ดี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 ตรงนี้ดี
มา
เฮ้ยวัยรุ่น taste ดีอีกแล้วว่ะ taste ดีแต่สมองเสีย เฮ้ยลั่นเดี๋ยวยืนอย่างนั้นแป๊บนึง เดี๋ยวเริ่มจากตรงนี้ก่อนไม่เหมือนใครดี ลุงบอกสนใจลุงหน่อยลุงเอ้ยผมมีแค่นั้นก็ยังจะปัดนะลุงเนาะ ไอ้เฮียกูเหลือจะเชื่อ
หวีไหมหวีไหม
หนึ่งสองสาม เสร็จแล้วก็ตรงนี้เลยตรงนี้กำลังว่างๆเนี่ยดีเลย
โอ้แล้วจะกินแบบมีสปอนเซอร์จะกินไงครับ
กินในสปอนเซอร์ใช่ปะไม่ยากครับผม
เออ แต่เทปนี้เขาเป็นสปอนเซอร์ให้ไหม ไม่ เออเราก็จะกินแบบนี้นะครับ
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผมช็อตอยู่ครับช่วงนี้ เฮียเฮีย เฮียไอเฮีย ต้องให้กูด่า ยิ้ม ตรงไฟนี่ไงไฟดวงนี้ไฟดวงนี้ เชื่อหรือยังว่าที่เนี่ยขายได้เกือบทั้งตึกเราฟังดูอ่ะสิบชั้นอ่ะเหมือนจะเยอะนะแต่เห็นไหมเราเดินลงมาได้เรื่อยๆนี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือมันมันถ่ายได้จริงแล้วเราจะรู้สึกลืมไปเลยว่ามันมีสิบชั้น ยิ้มขยับเข้ามาใกล้ๆลูกศรหน่อย พอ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  เดี๋ยวก่อนนะไอหมอนี่มาไงเนี่ยไอหมอนี่มาไงเนี่ยมาถึงแม่งได้รูปก่อนเลย
ถ่ายซ้อนกันอีกแล้ว
เมื่อกี้นี้ถ่ายชั้นสิบตอนห้าโมงตอนนี้ลงมาประมาณทุ่มหนึ่งก็คือฟ้ามืดพอดีนี่น่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้งที่กะเกณฑ์เวลาแล้วมันแบบแม่นยำที่สุดเพราะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีที่อะไรแม่นยำเลย ยิ้มเดี๋ยวพี่รบกวนเราข้ามไปฝั่งนู้นได้ไหมมันจะได้ในส่วนของไฟตรงนั้นนะสวย มองไฟก็ได้มองไฟก็ได้หนึ่งสองสาม ถ้านั่งเนี้ยน่าจะสวยมากเลย
ได้
มาฝากไว้ที่พี่ก็ได้จ้ะจะไม่เลอะ
อ่ะฮะ
โอเคค่ะ ก็ว่าหายไปเลยหายไปเลยวะไปไหนมาเนี่ย ดูดนตรี นักร้องมาเหรอ พี่ถามคำเดียวนะมันมีอะไรดีกว่าพี่ ขอโทษขอโทษ ไม่น่าถามเลย เอาละไอ้เฮียแม่งเกี่ยงกันไม่ถ่ายละมันเกี่ยงกันไม่ถ่ายเลยนะเมื่อกี้ ตอนนี้ฝนตกใช่ไหมนี่ใช้ที่ร่มไม่เป็นประโยชน์เลยในการถ่ายรูปเนี่ย นั้นก็ได้นะที่แบบนั้นก็ได้นะ กูกลัวเนี่ยเดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวแม่งจะหลงกันเอ้ยไอ้เหี้ยใครกลับบ้านไปก่อนหรือแบบใครใครหลงหายไปบ้างแล้ววะอะไรเงี้ย ใช้น่ารักเป็นประโยชน์หน่อย ไม่หรอกคิดในแง่ดีเรามาถ่ายวันนี้เราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้เขาจะเจ๊งหรือเปล่านะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น เราอยากถ่ายเหรอ พลอย เรียบร้อยฝนตกพวกเราคือโชคดีสุดแล้วที่มาหลบในนี้เพราะถ้าเกิดว่าเรายังอยู่ข้างนอกต่อไปอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นอย่างไอ้พวกนั้นวิ่งกันเป็นลูกหมาตกน้ำเลย
พออยากได้ลูกกลางผมนะ
โหเขามีตู้แบบเขาเรียกอะไรตู้ติ๊กเกอร์ใช่ไหม
ไม่น้องชอบมาถ่ายมาก
ตู้ติ๊กเกอร์นะ เอ้ยลองจับแมสงั้นก่อนลองจับแมสนั้นก่อน เงยหน้ามองไฟนิดนึงเงยหน้ามองไฟ เดี๋ยวเรายืนยืนตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่ให้ข้างหลังเป็น bokeh ไป หนึ่งสองสาม เห็นไหมมันจะมีกระจกอยู่อะเราเข้าไปข้างในก่อนแล้วเดี๋ยวพี่จะถ่ายจากข้างนอก เอ้ยใช้ตู้ เอ ที เอ็ม เป็นประโยชน์หน่อยดีกว่าทำเป็นนั่งนั่งซบตู้ไป อยากแหวกแหวกแหวกป่ะเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่สักคนลองนั่งดูโคตรถือวิสาสะ เนี่ยเดี๋ยวเรามายืนตรงกลางนี้ก็ได้เห็นปะมันเป็นไฟลงมา โหเขามีแบบเป็นหนังเป็นอะไรให้ดูด้วยเนี่ย
มันคือหนังผีเหรอหรือว่าเขาแบบไม่คุ้นเลยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ ใช่พี่ก็ไม่คุ้น และล่าสุดสิ่งที่พี่กังวลมาโดยตลอดมันก็มาถึงจะได้ คือการพันหลงแล้วประเด็นคือฝนตกด้วยแม่งยิ่งหากันเจอยากกว่าเดิมเนี่ย เฮ้ยยิ้มพี่เพิ่งได้จุด signature นี่ตรงบันไดนี้ เดินหน้าขึ้นมาหน่อยเดินหน้าขึ้นมาหน่อยพอพอ แป๊บหนึ่งนะหนึ่งสองสาม เฮ้ยมุมนี้พี่ว่า work art street ล้วนๆเลย ทำไมยิ่งดึกประชากรยิ่งเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ยฮะ คือพัดหลงไม่ว่าพอหาเจอแล้วแม่งมีประชากรเพิ่มมาอีกสองเนี่ยกูงงมากเลย อันนี้ชื่ออะไรนะ ปาร์ตี้ให้เราก็ว่าทำไมหูดับใส่หูฟังไว้ชื่อปาร์ตี้เป็นเพื่อนของชื่ออะไรนะ <laughs> พลอยใส พลอยใสเป็นเพื่อนกับปาร์ตี้ทั้งสองคนนี้เป็นเพื่อนกันขอโทษครับ หนึ่งสองสาม อ่าดี
อ่ะลองดูอ่ะลองดู ดูส้ม แตกเลยพี่
นี่ขนาดว่าถึงช่วงเวลากินข้าวนะยังเป็นกระจิกกระใจถ่ายรูป คือแบบเป็นการมาสยามที่คุ้มค่ามากๆเลยนะก็คือแบบใช้ทุกวินาทีอย่างคุ้มค่าจริงๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจะไม่พลาดคลิปต่อไป
อันนี้คือ คือปิดคลิปแล้วเหรอ
นะครับ ปิดคลิปดีกว่ากูจะแดกข้าวแล้วเจอกันคลิปหน้าดีกว่า bye bye ไปละไปจริงๆแล้ว เขามีแต่ช่างภาพประจำอันนี้ช่างภาพจรจัดนะฮะเนี่ยดูไว้เป็นตัวอย่างนะ ไม่ได้ต่างกันเลยเอาเป็นเยี่ยงได้นะครับแต่เอาเป็นอย่างนะ ไม่ใครไม่รู้แม่งทำสายแพรผมค้างตอนไปค่ายแล้วแม่งหุบได้แค่เนี้ยจากระยะสิบแปดตอนเนี้ยแม่งถ่ายได้เต็มที่อ่ะสามสิบมิล เต็มที่เลยอ่ะ